สวัสดีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่จีนกับญี่ปุ่นนะครับ งานนี้ญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต และเซตสุดท้ายนะครับ ญี่ปุ่นชนะขาดมากนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง จะบอกว่ายอมใจญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ระบบทีมดีมากๆครับ เหนียวมาก ยืนถูกตำแหน่งแล้วขุดบอลรองบอลได้หมดเลยนะครับ เล่นไวแล้วมีการรุกได้เฉียบขาดมากนะครับ จึงทำให้สามารถเอาชนะจีนไปได้ คือมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเองทำสถิติชนะรวด แปด นัด ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ กลายเป็นอีกทีมจากเอเชียที่น่ากลัวมากๆครับ เพราะเหนียวมากจริงๆครับ ไม่รู้ว่าฝึกอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็มาอัปเดตสาวไทยกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ลำดับที่ แปด ก็ต้องเอาชนะให้ได้มากที่สุดนะครับ ในสนามที่ สาม เพื่อรอบสุดท้ายยังมีโอกาสมากๆครับ สาวไทยสู้ๆครับ